ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เกษตรข้นคนเดิมมาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับที่นี่แม่ออนครับนะเป็นสวนรีสอร์ทสวยงามเลยทีเดียวนะฮะมีสระน้ำมีปลา มีต้นไม้มีมะพร้าวมีพืชพันธุ์ธัญญาหารเยอะแยะมากมายนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะยึดตุดยึดติดปุ๋ยเคมีกันมาเนิ่นนานเลยทีเดียวไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับตอนนี้ส่งผลให้สภาพดินนั้นเสื่อมค่าด้วยการใช้สารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะฮะสภาพดินเสื่อมค่าดินเป็นกรดนะฮะถ้าเกิดสภาพดินเป็นกรดดินแน่นดินดานดินกระด้างเนี่ยนะดินเสื่อมค่าน่ะอะไรคือตัวแรกที่จะพี่น้องเกษตรกรจะใช้นะมาดูตรงนี้เลยครับ หยวนคือธาตุรองธาตุเสริมนะครับหนักไปทางแมกนีเซียมแคลเซียมตรงนี้จะเป็นนะแร่สำหรับปรับปรุงบำรุงดินนะฮะระเบิดดินก่อนที่จะใส่ปุ๋ยอื่นๆนะครับฉะนั้นการที่ดินเป็นกรดนะครับจะต้องแก้ด้วยหยวนก็คือธาตุอาหารรองอาหารเสริมแมกนีเซียมแคลเซียมเพื่อที่จะบำรุงดินระเบิดดินนะตะกุยดินนะครับเพื่อให้ดินนั้นมีช่องอากาศหายใจที่ดีรากพืชเดินได้ดีนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วแน่นอนครับนะแก้ปัญหาด้วยการลดกรดด้วยหยวนแล้วตามด้วยธาตุอาหารที่จำเป็นมากเลยนะครับนะในนี้มีอะไรบ้างยูโรยูโรคืออะไรฮะยูโรคือปุ๋ยอินทรีย์มาตรฐานส่งออกนะครับค่า โอ เอ็ม เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับองค์ประกอบของยูโรนะฮะกากถั่วกากงากากสับปะรดตะกอนลงเบียร์โดโลไมต์ภูไม้ฮิวมิกฮิวมัสจุลินทรีย์อะมิโนโปรตีนนะครับตรงนี้คือเรื่องของธาตุอาหารที่เติมลงไปในดินครับเมื่อเราปลูกพืชปลูกผักต่างๆนะครับเราก็พืชเอาธาตุอาหารในดินมาใช้มันก็ย่อมหมดไปฉะนั้นเราต้องเติมด้วยยูโรยูโรคือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งยูโรคือกากถั่วกากงาไปปรับปรุงบำรุงดินแถมยังเติมธาตุอาหารในดินฟื้นฟูดินทำให้ดินมีชีวิตนะครับเอาละครับสองตัวนี้เป็นตัวที่นะลดกรดเป็นตัวที่เติมธาตุอาหารในดินนะฮะถ้าหากว่าเราปลูกพืชใดๆก็ตามครับในช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมครับช่วงแรกเนี่ยเราต้องถ้าปลูกข้าวอายุ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันเนี่ยข้าวนาดำก็ดีข้าวนาหวานก็ดีนะฮะหรือผลไม้รากไม้ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลำไยทุเรียนมังคุดลองกองนะมันสำปะหลังก็ดีอ้อยก็ดีนะพืชต่างๆช่วงแรกเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะใช้ปุ๋ยยูเรียใช่ไหมฮะสี่หกศูนย์ศูนย์หรือห้าเจ็ดเจ็ดเป็นสูตรคุ้นเคยนะฮะแต่เราขอเสนอตัวนี้ครับนี่เลยครับฟลังครับฟลังคือ ปุ๋ยเคมีธาตุรองเสริมนะครับองค์ประกอบของฟลังนั้นนะครับนะมีค่า โอ เอ็ม อยู่ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับในนี้มีกากถั่วกากงากากกาแฟกากสับปะรดครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ในนี้มีจุลินทรีย์ด้วยนะฮะมี ปุ๋ยเคมีอยู่ในตัวครับ สิบสอง สามสิบ เราเคลือบด้วยซิลิก้าซิลิก้านั้นประโยชน์มากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชมครับประโยชน์นั้นปรับปรุงบำรุงดินครับนะแล้วก็การเคลือบปุ๋ยยูเรียมาไว้ในนี้มันทำให้ปุ๋ยยูเรียละลายช้านะฮะทำให้พืชได้กินนานนะฮะองค์ประกอบในนี้เยอะแยะมากมายครับใส่แทนยูเรียเลยนะครับนะฮะแล้วก็ใส่ช่วงแรกของพืชนะครับมาดูกันว่าเม็ดข้างในเป็นยังไงนะฮะนี่เลยครับ เห็นไหมฮะเม็ดมันเป็นอย่างนี้ครับไม่เห็นยูเรียแม้แต่เม็ดเดียวเลยฮะถ้าหากให้เห็นนะฮะนี่เลยครับนะเอาน้ำเทใส่ก็จะเห็นยูเรียขาวจั๊วลงมาทันทีเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับคือนวัตกรรมการผลิตนะครับนะเมื่อยูเรียเคลือบด้วยนะไม่ใช่เคลือบช็อกโกแลตนะครับเคลือบด้วยซิลิก้านะฮะซิลิก้าบทบาทสำคัญมากนะฮะเร่งรากกระชากรวงนะแล้วก็ทำให้นะเชื้อราในดินนั้นสามารถกำจัดได้ด้วยซิลิก้าประโยชน์เยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะใส่ช่วงแรกนะถ้าเป็นนาข้าวหนึ่งกระสอบเนี่ยสองไร่โดยประมาณนะครับแต่หากว่าต้องการสูตรเข้มข้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยครับคูน่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่หนึ่งเดียวในโลกเลยทีเดียวครับคูน่านั้นนะยูเรียทุกเม็ดนะครับอยู่ในนี้เลยครับดูแล้วเป็นไงฮะสีสันเหมือนกับว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะแท้จริงแล้วนะมีอินทรีย์พอกสิบเจ็ดชั้นด้วยกันนะครับตรงนี้ถามว่าในนี้มีอะไรบ้างครับโอ้มีจุลินทรีย์นะครับมีกากถั่วกากงากากกาแฟกากสับปะรดตะกอนโรงเบียร์นะฮะโดโลไมต์ภูไม้นะครับหมายความว่าตัวเนี้ยนะใช้ได้ถึงสองเด้งเลยทีเดียวเด้งหนึ่งคือปุ๋ยยูเรียที่พี่น้องติดกันงอแงมนะครับเด้งที่สองคือได้อินทรีย์ที่พอกไปสิบเจ็ดชั้นครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พี่น้องเราเนี่ยยังไม่เคยคุ้นเคยแน่แต่ใช้แทนยูเรียสูตรเข้มข้นใช้เพียงนิดนะฮะใช้เพียงนิดอย่าใช้มากนะครับใช้ใช้มากเนี่ยมันก็ไม่ดีมันเปลืองนะครับเอาละครับนี่คือคูน่า ใช้แทนยูเรียช่วงแรกนาข้าวที่สุดยอดเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ อ่า อ่าจะละลายน้ำให้ดูนะครับอ่านี่คือเม็ดของคูน่านะครับนะเหมือนปุ๋ยอินทรีย์เลยฮะแต่ถ้าเทน้ำไปนะฮะมันก็จะมียูเรียนะฮะเห็นไหมฮะนี่เลยครับ เม็ดสีขาวเลยนะฮะกล้องโคตรใกล้ๆนะฮะนี่เลยครับ นะนี่คือเม็ดยูเรีย ผสมปุ๋ยอินทรีย์นะครับเอาละครับเมื่อช่วงแรกนะสองตัวนี้นะฮะใครเข้มข้นต้องการเข้มข้นติดเทอร์โบต้องคูน่าแต่หากว่าใครต้องการนะไปสบายนิ่มๆนะฮะแต่ก็นะเขียวยาวนานจนกระทั่งเก็บเกี่ยวนะฮะตรงนี้ครับเป็นเรื่องของ ของการใส่ช่วงแรกอ่ะเมื่อใส่ช่วงแรกแล้วนะครับเมื่อใส่ช่วงแรกแล้วต่อไปคืออะไรฮะต่อไปนี่ฮะสะสมอาหารนะด้วยหกสามหกนะครับหกสามหกเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนปุ๋ยสูตรสิบห้าปุ๋ยสูตรเสมอที่พี่น้องเคยคุ้นเคยนี่แหละแต่ตรงนี้ต่างกันอยู่ที่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีทั่วไปนะมีองค์ประกอบสองอย่างนะฮะส่วนหนึ่งคือแม่ปุ๋ยอีกส่วนหนึ่งคือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ส่วนมากจะมีบางทีเกษตรกรบอกว่าจะมีดินหินทรายติดมาด้วยนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสารปรับปรุงดินเข้ามาด้วยก็แล้วแต่ผู้ประกอบการที่จะเติมอะไรเข้าไปแต่ของ ไอ ที นั้นตัวนี้นะกากถั่วกากงากากกาแฟอะมิโนโปรตีนนะค่า โอ เอ็ม ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจุลินทรีย์ก็อยู่ในนี้นะครับเพราะจุลินทรีย์ทำไมต้องอยู่กับทุกทุกปุ๋ยของเราเลยนะฮะทุกสูตรเลยเพราะว่าจุลินทรีย์นั้นมีบทบาทสำคัญคือย่อย เอ็น พี เค หรือย่อยปุ๋ยให้พืชกินฉะนั้นเราจึง mix อินทรีย์เข้าไปอินทรีย์ของเราก็เป็นเป็นนะเขาเรียกว่ามีการเพาะเชื้อเองนะฮะแล้วก็ทำมาผสมกับปุ๋ยทุกสูตรอยู่ในนี้เลยนะฮะอ่ะเมื่อสะสมอาหารสะสมธาตุอาหารลำไยก็ดีทุเรียนก็ดีนะฮะช่วงออกลูกเล็กๆสะสมใบสะสมอาหารเนี่ยต้องตรงนี้เลยฮะหกสามหกจากนั้นนะครับพอมีผลเท่าลูกไข่แล้วนะฮะ นี่เลยครับมันสำปะหลังก็ดีนะข้าวก็ดีนะครับแล้วก็ทุเรียนก็ดีไม้ผลต่างๆนะครับที่ต้องการตัวท้ายสูงสามสามเก้าทำไมต้องเป็นสามสามเก้าครับเพราะว่าสามสามเก้านั้นก้าวท้ายหนักแล้วก็เราก็นะเขาเรียกว่าพอกด้วยอินทรีย์ด้วยในนี้มีอะไรบ้างครับก็เหมือนกับนี่แหละเหมือนคูน่าเหมือนฟอนเหมือนเหมือนฟรังเลยนะฮะตรงนี้คืออินทรีย์นะจุลินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็มีเร่งตัวท้ายสู่สร้างเขาเรียกว่าพลังสร้างผลผลิตให้ใหญ่ให้โตนะขยายขนาดนะด้วยสามสามเก้าบางคนบอกว่าแหมมันน้อยไปไหมนะครับนี่เลยครับเราทำออกมาเพื่อนะเทน้ำหนักไปที่การขยายผลที่ชัดเจนคือตรงนี้นะศูนย์ศูนย์สามห้าในนี้มีซัลเฟอร์ในนี้มีจุลินทรีย์ชนิดผงอยู่ด้วยนะ ปุ๋ยเคมี compound นะฮะเปโซนะฮะอันนี้เขาเรียกเปโซนะฮะสูตรศูนย์ศูนย์สามห้าตรงนี้เพิ่มขนาดมันสำปะหลังก็ดีทุเรียนก็ดีนะหรือไม้ผลก็ได้นะครับฉะนั้นใครที่ทำทุเรียนใครที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับตรงนี้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเป็นนวัตกรรมปุ๋ยหนึ่งเดียวในไทยของเรานะครับอ่ะ ผลผลิตขยายขนาดโตใหญ่ด้วยเปโซนะฮะหากว่าต้องการสะสมอาหารนะฮะปอนหกสามหกกับสามสามเก้านะรูเบิลตัวนี้นะฮะเอาละนี่คือนะฮะ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของพืชนะครับพืชช่วงแรกช่วงระยะสะสมอาหารแล้วก็ช่วงขยายขนาดให้มันโตใหญ่นะครับเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความหวานด้วยศูนย์ศูนย์สามห้าตรงนี้นะฮะถ้าเป็นปุ๋ยตลาดทั่วไปศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยใส่สามกิโลตรงนี้ใส่แค่สองกิโลพอนะฮะเพราะว่าเรา mix สารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในในในตัวท้ายด้วยแล้วก็ตัวเติมเต็มของเรานั้นเป็นแร่ที่สำคัญมากนะเติมเต็มด้วยนะฮะ โบรอนก็มีนะ แมกนีเซียมแคลเซียมก็มีธาตุอาหารต่างๆมีเยอะแยะมากมายอ่ะทีนี้มาดูว่าไอ้ตัวที่เราพอกเราเคลือบที่สำคัญที่ว่าไปพอกเนี่ยเนี่ยเม็ดยูเรียเต็มเลยฮะถูกพอกด้วย ซิลิก้าเนี่ยซิลิก้าหน้าตาเป็นแบบไหนฮะมาดูตรงนี้เลยครับ ซิลิก้ามีบทบาทสำคัญมากกับวงการปุ๋ยเรานะฮะนี่นะฮะมาร์ค มาร์คคือ นะมาร์คคือสินแร่นะฮะ มาร์คคือสินแร่ธรรมชาตินะครับสามารถที่จะนะฮะตัวนี้นะฮะ ไปปรับปรุงบำรุงดินไปเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะฮะเมื่อเอามาร์คไปผสมปุ๋ยแล้วนะนะทำให้ปุ๋ยละลายช้าทำให้เป็นปุ๋ย slow release นะครับเนื้อของมาร์กนั้นนะฮะนี่เลยครับพี่น้องครับนะเป็นสี นะสีแบบสบายๆนิ่มเย็นตานะฮะอ่าเป็นชนิดผงนะครับนะดูดซับจับปุ๋ยได้ดีเหลือเกินนะฮะพัฒนาให้นะเชื้อราในดินนั้นยับยั้งเชื้อราในดินได้นะครับด้วยมาร์กนะครับด้วยแร่ธรรมชาติเพราะมีซิลิก้าซิลิก้าจะไปตกผลึกทำให้ผนังของพืชแข็งแรงต้นกิ่งก้านใบแข็งแรงแมลงปากดูดทุกชนิดนะเมื่อมา ถูก ซิลิก้าแล้วเนี่ยมันก็จะหนีไปไปไปแปลงอื่นนั่นเองครับไม่ได้ฆ่าหรือไม่ได้ทำลายนะแต่เป็นเกราะเกราะป้องกันสำหรับพืชเพื่อให้พืชใบพืชแข็งแรงผลพืชแข็งแรงนะครับอ่ะด้วยมาร์คมาร์คนี้นอกจากจะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นธาตุอาหารที่มีประโยชน์ทำให้พืช แข็งแรงก็ดีทำให้ลดปัญหาเรื่องโรคแมลงก็ดีนะครับยังทำให้ปุ๋ยละลายช้ายังไปปรับโครงสร้างของดินอีกต่างหากไปเร่งรากได้อีกต่างหากนะครับตรงนี้แล้วก็ปุ๋ยเคมีตกค้างในดินนะฮะปุ๋ยของเราทั้งหมดเนี่ยมันไปกระตุ้นเคมีที่ตกค้างในดินมาให้พืชนะฮะได้กินได้ได้อย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องของนะนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัยหนึ่งเดียวในโลกเลยทีเดียวโดยเฉพาะคูน่านะครับเอาละครับมาดูผลิตภัณฑ์อื่นๆบ้างครับถ้าในกรณีแก้ปัญหาเรื่อง โรคไฟทอปธอร่าก็ดีโรครากเน่าผลเน่าก็ดีนะฮะหรือโรคแทงเกอร์โรคเชื้อราในดินต่างๆเหล่านั้นที่เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนั้นตัวนี้เลยครับนะฮะมาร์กนี่คือใส่ ชิดโคนต้นก็ได้โรยใต้ทรงพุ่มนะฮะเมื่อตรงนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นโรคนะไฟทอปธอร่าเนี่ยนะให้เอามีดขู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 ดตรงเปลือกที่มันมีปัญหาออกนะฮะแล้วก็ฉีดด้วยตาก้าตรงนี้นะฮะตาก้าของเรานะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อฉีดได้แล้วอีก หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยทา เอามาร์กเนี่ยมาผสมน้ำเหมือนเหมือนเราผสมแป้งปะหน้าเนี่ยแหละครับก็มาทานะทาประมาณสักนะให้มันพอเหมาะพอควรนะฮะจากนั้นรอดูสักระยะหนึ่งนะครับมันจะทำให้แผลนั้นแห้งนะฮะและเกษตรกรได้ทดลองใช้ตัวนี้แล้วเยอะแยะมากมายที่มีผลสำเร็จแล้วนะครับแต่หากว่ามาร์กก็ดีนะตาก้าก็ดีนะฮะมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการแก้ปัญหาเรื่อง เรื่องโรคไฟทอปธอร่าโรคแทงเกอร์เรื่องเรื่องโรคต่างๆของพืชนะฮะ อีกส่วนหนึ่งที่จะแก้ไปด้วยกันเนี่ยที่ผสมกันเนี่ยหยวนนี่คือตัวปรับโครงสร้างของดินนะฮะเติมแมกนีเซียมแคลเซียมลงในดินนะฮะ ลดความเป็นกรดของดินนะครับจากนั้นเราก็มาใส่ยูโรต้นที่เป็น ต้นที่เป็นโรคไฟทอปธอร่าโดยเฉพาะทุเรียนนี่หรือลำไยหรือพืชใดๆก็ตามนะฮะที่เป็นโรคนะฮะเราจะมีองค์ประกอบการใช้นะ การแก้ปัญหานะด้วยหลาย ผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยทีเดียวอ่ะอันดับแรกมาร์กนะครับอันดับที่สองหยวนนะครับอันดับที่สามยูโรอันดับที่สี่นี่นะครับนี่แหละครับนะฮะตาก้าหนึ่งตาก้าสองนี่แหละครับนี่คือนะ องค์ประกอบระบบ ไอ เอ ที นะจากนั้นนะครับอันนี้เป็นการแก้พัฒนาดินเติมธาตุอาหารในดินแก้โรคไฟทอปธอร่าแล้วก็แก้โรคปัญหาโรคต่างๆแล้วนะฮะเราก็มา เริ่มต้นนะบำรุงกิ่งก้านใบช่วงแรกแล้วก็สะสมอาหารแล้วก็ไปเรื่องของนะขยายผล ผลใหญ่ผลดกนะมีน้ำหนักนะขนาดใหญ่นะตรงนี้เลยครับคือระบบ ไอ เอ ที นะครับจึงอยากจะฝากพี่น้องไว้นะเอาละครับนี่คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ของ ไอ เอ ที สำหรับวันนี้นะครับ ยังมีอีกครับสำหรับสัตว์นะครับสัตว์บกสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะฮะไม่ว่าจะเป็นวัวหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับอ๋อ เห็ดไม่มีนะ ไก่เป็ดนะฮะแพะแกะนะทุกอย่างที่สัตว์เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าดอลลาร์ดอลลาร์คือสินแร่ธรรมชาติเป็นออร์แกนิกนะครับไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์นะครับเอาไปผสมอาหารเพียง หนึ่งถึงสาม กิโลต่ออาหารร้อยกิโลนะฮะถ้าอาหารสามสิบโลก็ผสมครึ่งกิโลก็ได้หนึ่งกิโลก็ได้คลุกเคล้าให้ด้วยกันนะฮะเราไปให้นะสัตว์กินนะครับหมูเจ็ดวันนะฮะมูลที่ถ่ายออกมานะ ลดความเหม็นไปได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำให้สัตว์แข็งแรงโตเร็วมันไปจับในไตในเตดก็ดีนะฮะมันไปทำให้กับระบบการย่อยอาหารของสัตว์นั้นดีขึ้นการขับถ่ายดีขึ้นปลานี่ก็จับเร็วขึ้นกุ้งนี่ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ไปปรับนะสร้างแพลงก์ตอนในนะน้ำด้วยนะครับไปบูรณาการน้ำทำให้ค่า พี เอช ของน้ำเป็นกลางอะไรต่างๆเหล่านี้ใช้ได้นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับแล้วก็ใช้ได้ประหยัดด้วยครับแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการผสมนะฮะอ่ะมีอีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากมี ดอลลาร์แล้วนะครับนี่คือลีลานะฮะลีลาคือไคโตซานนะครับท่านทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าไคโตซานเนี่ยน่าโด่งดังมากนะครับ ยี่สิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรให้สัตว์กินนะครับนะไคโตซานทำให้สัตว์นั้นนะมีความแข็งแรงนะครับทำให้สัตว์นั้นโตเร็วนะครับทำให้สัตว์นั้นปลอดโรคนะครับด้วยผลิตภัณฑ์นะสองอย่างระหว่างลีลากับดอลลาร์ชื่อเป็นสกุลเงินต่างประเทศแทบทั้งสิ้นนะครับมาดูว่าข้างในเป็นยังไงนะนี่เลยครับดอลลาร์นะครับนะดอลลาร์ เป็นผงนะละเอียดสีไข่ไก่นี่แหละครับนะเอาละครับพี่น้องครับนะสำหรับ ไอ เอ ที นั้นนะครับดูว่าเรามีที่ไหนกันบ้างนะครับมาดูนี่ฮะ ทั่วประเทศของเรานะนี่คือสาขาต่างๆนะครับนะประมาณเกือบร้อยแห่งเลยทีเดียวนะครับ นะภาคใต้ก็เยอะภาคตะวันออกก็เยอะภาคเหนือก็มีภาคอีสานก็มีภาคกลางก็มีนะครับนี่คือสาขาต่างๆนี่ฮะดูประเทศไทยเราเนี้ยนะแผนที่ประเทศไทยนะฮะสาขาเรามีครบทุกภาคเลยทีเดียวนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับยังขาดผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวครับที่จะเรียนเสนอนะนี่คือเยนนะฮะเยนคือสกุลเงินของญี่ปุ่นนะครับนี่ฮะ ผสมน้ำนะฮะสิบถึงยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับเอาไปฉีดนะเป็น นะธาตุรองธาตุเสริมนะครับนะทำให้กิ่งก้านใบสมบูรณ์นะฮะทำให้ผลผลิตสมบูรณ์นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ลิงกิตครับลิงกิตก็เป็นอะมิโนโปรตีนชนิดที่เป็นสูตรนาโนครับตรงนี้ฮะในหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกเม็ดนะครับหกเม็ดนี่นะครับก็หนึ่งเม็ดผสมน้ำสองร้อยลิตรนะฮะนี่อยู่ในฟอยล์อย่างนี้เลยนะฮะผสมน้ำสองร้อยลิตรถ้าเป็นพืชผักทั่วไปผสมห้าร้อยลิตรเอาไปฉีดครับมันจะเสริมสร้างให้ปุ๋ยที่ใส่ลงในดินนะฮะทำงานได้ดีขึ้นนะฮะนี่เลยครับนี่กล่องของลิงกิตนะครับฉีดทุกนะเจ็ดถึงสิบห้าวันจะทำให้ ปุ๋ยที่เราใส่ลงดินก็ดีนะทำให้มันนะดูดซับจากปุ๋ยได้ดีขึ้นเป็นเหมือนสะพานข้ามไปฝั่งโน้นฝั่งนี้นะทำให้ธาตุอาหารเคลื่อนจากดินนะสู่กิ่งก้านใบได้อย่างสุดยอดเลยนะฮะฉีดวันนี้พรุ่งนี้วันลืนเห็นผลแล้วนะไม่เชื่อลองดูนะครับเอาละครับนี่แหละครับพี่น้องครับนี่คือผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าของ ไอ เอ ที นะฮะโรงงานมาตรฐานอันดับหนึ่งของไทยเลยนะฮะคือโรงงานไอออนิกตรงนี้เลยนะฮะไอออนิกนะครับอ่าโรงงานไอออนิกมี สามสิบสี่ จานปั้นนะห้าโรงงานนะครับส่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยออกไปทั่วโลกกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับนะโรงงานอยู่ที่ท่ามะกานะกำแพงแสนท่าม่วงแล้วก็อีกหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการร่วมทุนจากอีกนักธุรกิจอีกสามประเทศด้วยกันนะครับอ่า แล้วก็มีห้องแลบเป็นของตนเองด้วยนะครับโรงงานไอออนิกเป็นโรงงานแม่ที่ผลิตให้กับ ไอ เอ ที นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนะตอนนี้เราก็ต้องการที่จะนะ เสริมสร้างนักบริการนักบริหารทุกจังหวัดทั่วประเทศท่านใดสนใจเข้ามานะสมัครนะเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้คู่มือนะได้เอกสารต่างๆอย่างนี้เลยครับไปประกอบอาชีพไปวิชาการถึงบ้านบริการถึงสวนไปแก้ปัญหาเรื่องดินไปแก้ปัญหาเรื่องโรคพืชต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราของเราออกมาเป็นปุ๋ยผสมผสานนะครับไม่ได้เคมีเต็มจ๋าไม่ได้อินทรีย์ก็เต็มจ๋าก็มีนะฮะเต็มร้อยก็มีแล้วแต่พี่น้องจะเลือกแต่เราจะเน้นเป็นสายกลางนะครับอินทรีย์เคมีตรงนี้โลกก็โลกก็รณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหันมาใช้อินทรีย์กันมากขึ้นนะครับบทบาทของเคมีมันถึงเพดานแล้วสูงสุดแล้วนะฮะเมื่อไหร่ที่อินทรีย์เพิ่มขึ้นเคมีย่อมลดลงฉะนั้นจากนี้ไปคือเป็นเรื่องของเกษตรอินทรีย์เป็นหลักเพราะว่าโลกหนุนนะครับถึงพี่น้องจะยึดติดเคมีมานานเท่าไหร่ก็ตามครับแต่อินทรีย์ก็จะมีบทบาทสำคัญจากนี้ต่อไปขอให้พี่น้องได้นะเรียนรู้กับนักวิชาการของเรานะที่มีอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้ครับเอาละครับช่วงนี้คงเท่านี้โอกาสหน้าจะนำข้อมูลดีๆมาฝากนะครับสวัสดีครับ